Careless we could be. And how careless we could be.
I'm the jump master. Not my first rodeo. Let's reposition here. Tango spotted. Danger close.
Save that for me.
Oscar Mike, eating lead! Phasing. Give my shields are...
Oh, I'm down. Oh, I actually got hit.
Smoke out. Oscar Mike. Down. Enemy shield broken. Reloading.
Find our advantage, then we jump.
Hey, stay on me. I'm the jump master. Let's land here.
มึงหลับแล้วไงวะ
It's time to drop, shock, and rock.
ถ้าคนเดิมมาวะไม่รู้จำชื่อมัน
นั่นแหละคนเดิมคุณคุณพากูลงพากูลงแล้วทา
คนละคน
พาคนไหนแล้วพาแล้วพาแล้วตัวเดียวกันที่บางกันรอ
ปวดหน้า
พามึงตาย
Ring's far. Move fast, folks. Can't afford to lose anyone.
P twenty twenty here. Flatline here.
First blood. F N C's always go first dibs.
อะไรวะ ยิงเล่นเฉย ยิงนกอ่ะ
Standard stock here. Level two.
แม่งแม่งใช้ไอ้
I could use that.
It's go time.
I M C Armory over there. I imagine it'll still take my access code.
Sí, por favor. Devotion here.
เล่นแล้วดีเวอร์ชันอะ
Havoc here.
ถ้ากูเจ็บแสบมาก ปืนนั้น
We could check out here.
Heads up. Ring's closing in one.
เฮ้ยมีครับของ R R ครับ อาร์สามศูนย์หนึ่งมาเล่นดีกว่า
Hacking this armory.
อาร์ สามศูนย์หนึ่ง อา คือน้องพ่อใช่ไหม
forty-five seconds. Ring ain't close. Oscar Mike, ladies.
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ใครบวกกันอะ นี่ใครอะ เฮียรั่ว
Crafting. I will not be long.
Spotted. Double timing it.
Attention. There is a new kill leader.
Oscar Mike, I'm spotted.
Be aware of the new kill leader.
Warning. Ring movement in progress.
Scanning the area.
Ring moving now. Rápidamente.
Spotted.
Attention. There is a new kill
Double timing it.
New kill leader.
leader.
Show off.
<laughs> นัวจัด แต่ค่าหลอกของฟรีด้าน
Oscar Mike, I'm spotted.
อ้าวเฮีย โอ้โห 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 ทำไมประตูไม่เปิดวะ
เพราะกูยังไม่เปิดไงแล้วมึงก็ไม่ได้มาสู้เฮียด้วย
ไหนวะแม่งเอ้ย
Care package being delivered.
ของมึงอะมีกล่องเดียวไอ้โง่
Ah, care package. Sweet.
เปิดสิ ทำไมประตูไม่เปิดวะ
Standard stock here. Level three.
อ้าวไอ้เหี้ยประตูไม่เปิดเฉย
กูไม่เปิดไงมันเลยไม่เปิด
เปิดดิ
Supply bin here.
เปิดประตู
มันไม่ต้องเปิดเลย
แล้วมึงไม่ มึงไม่ต้องออกมึงอยู่งั้นแหละจบแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่อ่ะ
สัตว์ น่าตายซะไอ้เหี้ย
Giving my shields a recharge.
เย่
Half the squads are left. Let's smoke them.
Open Open อ้าวเหี้ยกดผิด Open Open เอามากดตัวทีไม่ได้วะ
Taking a knee. Patching up.
ของก็เป็นของกูเลย
กล่องไหนวะ
Extended light mag here. Level four.
เอ้ากล่องกล่องกูจะเปิดได้ไงอะ
มีกล่องเดียวกูเปิดเองอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะ thank you แล้วกันใส่กระสุนฟรีแล้วก็ปากกระบอกปืนฟรีแล้วก็ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนี่นี่ได้หมวกด้วย ของม่วงของม่วงเหลือแค่ scope อันเดียวนะครับตอนนี้
Got an Evo shield here.
scope เหลี่ยม
Level two.
Charge rifle here.
Healing. Watch my back.
Standard stock here. Level three.
I need it.
ขอบคุณนะครับที่หลังไม่ต้อง เราเล่น
เก็บโอ้ยเหี้ยไม่ต้องการไม่ต้องเก็บ
And your next champion
ไม่ถึงไม่ใช่ไม่ใช่ที่หลังไม่ต้อง
เอ้ยหลังกูไม่ปิ๊งง่ายหรอกไอ้สัตว์หาเองแล้วกัน
เราเล่นเราเล่นเราเล่นแหมขี้งอนไปได้แหมหยอกหน่อยไม่ได้ ขี้งอนว่ะ
แบงค์ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยในสัตว์จริงจังเลยดิ
ลบสี่เองเฮียกลัวอะไรแต่มึงลบอะไร
เจ็ดไอ้สัตว์
ไอคิวเหรอ
Got an Evo shield.
ไอ้คิวมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs>
Must go faster!
มีความสุขจริงๆเลย ไอสัตว์
ตอแหลไอ้เหี้ย
มีความสุขจริงๆเลย มีคิว สอง
I saw someone, and I don't...
ใครบวกกัน วะ
Let's go over here.
บวกเหี้ยเลย
Ah, forget I said anything.
บวกจังเลย มีความสุขจริงๆเลย อุ้ยค้าง
Got a hop up here. Boosted loader.
มีความสุขจริงๆเลย ลบสี่ลบสี่
Rápido, rápido!
เฮ้ยตอนนี้เมืองฟาร์มยังอ่ะ ไอ้เหี้ยวงบีบแล้วไม่เอาแล้ว ถีบแม่งเลยเอ้าใครต่อยมึงอะ
หมา
Spider eggs there.
ยิงดิทันยิงดิยิงดูยิงดิยิงดิยิงดิเห็นมากไหมอะนั่นไงมันจริงๆว่ะบอลไปแล้ว
Round two. Beginning ring countdown.
เฮ้ยตอนนี้ไม่มีใครฟาร์มจริงเหรอโอ้โหกล่องไม่ได้เปิด
Next ring is not close.
หิวของหิว
Spotted.
ของ
Double timing it.
หิวของหิวของ
Replicator being delivered.
คนเหี้ยแล้วก็หล่อไหมปืน
Blessings upon us. Replicator descends. Optics here. Close range.
แมงมุมที่บอลรักแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
Give me a sec. Recharging shield.
ร้องเพลงให้บอลฟังเพลงแมงมุมอะ
Extended light magazine here. Level four.
Dibs.
ไกลซะด้วยนะ ใครเก็บวะกูเห็นชื่อแล้ว
ไอ้
Must go faster!
ไม่ใช้เก็บของครัวอะไร
ไม่ต้องการนี่
หยอกหน่อยไม่ได้อะโหจริงจังวะไม่คุยแล้วอุ้ยอุ้ยเอาดิมึงมาแลกกูเปล่ากูจะกล่องม่วงมาเอาเปล่าเอามาแลกว่ะมาเร็ว
สนไม่สน
อ่าสัตว์มากูมาร์กเลยแล้วกัน
Here, level three.
ให้มันมาเก็บแล้วกัน
ทิ้งไปไหนก็ไม่รู้ไม่เก็บ
Barrel stabilizer here, level three.
I can use that.
Gotta help up here. Light contact with target.
กดผิด
Optics here. Close range.
I can use that.
Backpack here, level two.
Optics here. Sniper.
The ring is distant. Trust the winds.
ฟาร์มฟาร์มแม่งหมดฟาร์มแม่งหมด
Jump pad out. Ready?
Less than one minute. The ring is not... Got a barrel stabilizer here. Level two. Evo shield here. Level three. Open supply bin over here. Gotta help up here. Tempo.
นี่ผมหากล่องม่วงให้สองตัวนะครับ มาเก็บด้วย
Three zero. Rings close.
เหนื่อยอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยไม่มีเอ้ยอะไรอ่ะ
Optics here. Close range.
Ten till ring closes. Charging up my shields.
ไม่ค่อยมีอะไรเว้ยตรงนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงนี้เลย
Warning. Ring closing.
ไม่มีไม่มีเว้ยตรง
Ring's closing.
นี้ไม่มี
I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
ไม่มีไม่มีเว้ยไม่มี
It's go time!
Attention. Delivering care package.
Shield battery here.
Care package touching down.
Dibs.
They usually carry rare platforms.
ไม่ให้
<laughs> กูว่าแล้วกูเห็นมึงเดินมาแล้ว
กูไม่ให้
กูเห็นกูเห็นมึงเดินมาแล้ว
กูไม่ให้
Hold on.
กูทำตัวแล้วทุกคนผมมาร์กกรอบม่วงให้ดูผมมาร์กให้อะไรให้ก็แล้ว แต่ยังด่าผม ยังไม่นี่ผมได้ได้ได้ดูคนเรานะครับนิสัย
Bad guys, let's do this. Never mind.
ผมมาร์กกรอบม่วงให้ผมไม่เก็บด้วย
Hit the ejector seat. It's go.
ดูคนนะ
ก็มีอยู่แล้ว
ดูคนดูคนเราแค่ชิปใหญ่อันนึงก็ไม่ให้ผม
Cover me. Crafting.
Check that trident out. First one there gets the wheel.
Round three. Beginning ring countdown.
Healing my wound.
Replicator being delivered.
Care package over there.
Replicator on high.
ดีตรงนี้มีใครฟาร์มไหมฟาร์มดีกว่า
I M C armory over there.
Yes.
Looks like that area's been compromised.
Optics here. Extended heavy mag here. Level two.
บวกหกแล้วนะครับตอนนี้
Let's go over here. Uh, death box over there.
Let's go this way.
Attention. The kill leader has been eliminated.
อีกครั้ง มีค้างเฉย
Looks like this area's been compromised.
I hear you.
Marking our surroundings.
สแกนให้แล้วนะครับผม ตีเต็มเลย
Someone traveled through. Let's go this way.
airdrop airdrop ใช้พรุ่งนี้ต้องการ airdrop
Mira, someone's out there. They're far.
ชายผู้นี้ต้องการไอ้ดับ
Be aware of the new kill leader.
ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ ชายผู้นี้ต้องการไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ
ไอ้วะ
Oops, never mind.
ไอ้วะ
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
ดูหน่อยดิ มันแปลกๆว่ะ
ไปเดินไหนเดินเดินมาหนึ่ง
เป็นแท่งดำๆมันแปลกๆว่ะไปดูดิ ใช่ปะวะ เหมือนเหมือนมันขยับ
Bless me with sight.
ไอสัตว์อยู่บนไหมเนี่ย
ใช่ปะแถวแถว airdrop อะ
ไอ้บอล
Mastiff here.
ลุง
Cover me.
เนาะ
ชอบเล่นปืนนี้
Crafting.
เฮ้ย ใครใช้กระสุนไอ้เหี้ย
ก็กูเห็นแท่งกูเห็นแท่งดำๆเมื่อกี้กูนึกว่าศัตรูอะ
ไอ้บอลมาสขบดิ
Optics here.
เฮีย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 จะจะไปมาแล้ว
ดีแล้ว
Shots fired at me.
ขอโทษขอโทษ
Pop in the chimney.
กูขอโทษ
Repeat on left.
ตามแล้ว
See someone out there.
ซ้ายไม้อย่ารู้
Come on in. Old Painless is waiting.
เฮียอะไรครับเนี่ย
แอร์บอกอะไรเพื่อนในศัตรู ดีก่อนแล้ว
เฮียอะไรครับเนี่ยเฮียอะไรครับเนี่ย
Recharging my shields.
ทำไมเป็นเช่นนี้ มันตามมันตามมา
Off the right.
เหลือที่อะไรล่ะ
Marking our surroundings.
เอาไอ้สัตว์
หมูสามแดงด้วยสัตว์ไปทำเหี้ยอะไร
I'm taking fire.
มึงห้าวจังไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องบวก ฮะ
Taking a moment to recharge my shields.
Charging shield.
I
ตั้งรอเราจะหนีดิ
ขวาขวา
Giving him the shim.
Scanning the area.
ห้าวเหรอ
I am taking fire.
เอาไม่เอาไม่รู้ว่ายิงคนเดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเพื่อนกูหาย เอ้า วัด
เอาเฮ้ยสามตัวลุมกูคนเดียวอ่ะ
หันมาเพื่อนไปนู่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปอาจจะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ ก็มันมีคนบางคนกวนตีนผม <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอเคเจนครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวลอง
โอ้ยแม่งตายคาวงไอ้สัตว์หิวของไอ้เหี้ยตาย ตัดไม่ตาย
มันมันรู้ของใครวะ
รู้ของกูในวงกูอยากเห็นแม่งตายอย่างมัน หิวของ
โอเคเจอครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้าลองชวนทันนี่มาเล่นด้วย
Be. And how Careless we could be. And how careless we could be.